ถ้าวันหนึ่ง คุณเดินผ่านเด็กชายขายหนังสือพิมพ์ริมถนน แล้วพบว่าดวงตาของเขาเหมือนคุณราวกับกระจกสะท้อน คุณจะทำอย่างไร เมื่อความจริงอันโหดร้ายกำลังรอให้ถูกเปิดเผย และความลับในอดีตกำลังไล่ล่าคุณจนมุม เรื่องราวชวนช็อกนี้จะทำให้คุณไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว เสียงรถยนต์ดังระงมไปทั่วถนนสายเก่า ฝุ่นควันจากท่อไอเสียลอยคลุ้งในอากาศ กลิ่นเหงื่อและกลิ่นกระดาษเปียกชื้นจากแผงหนังสือพิมพ์ตีเข้าจมูก ฉันหยุดยืนอยู่ริมฟุตบาท สายตาจับจ้องไปที่เด็กชายตัวเล็กในเสื้อเชิ้ตสีซีดมือของเขาถือกองหนังสือพิมพ์หนา น้ำเสียงใสแจ๋วของเขาดังขึ้น หนังสือพิมพ์ครับ หนังสือพิมพ์ฉบับเช้า หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนถูกกระชากด้วยแรงที่มองไม่เห็น ใบหน้าของเด็กคนนั้น มันเหมือนภาพในอดีตที่ฉันฝังลึกในความทรงจำ ริมฝีปากสั่น ฝ่ามือเปียกชื้น ร่างกายแข็งค้าง ฉันรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลซึมตามไรผม เสียงรองเท้าแตะของเด็กกระทบพื้นดังชัด เขาวิ่งเข้าหาผู้คนที่เดินผ่านไปมา แววตาของเขาใสซื่อ แต่กลับแทงทะลุหัวใจฉันอย่างไม่ปราณี ฉันยกมือปิดปาก ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด ในหูฉันได้ยินเสียงเต้นของหัวใจดังก้องราวกับกลองศึก เสียงใครบางคนตะโกนเรียกชื่อเด็กชาย ชื่อที่ฉันเคยเอ่ยออกมาด้วยความรักเมื่อหลายปีก่อน ชื่อที่ไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิตนี้ โลกทั้งใบหมุนช้า เสียงรอบข้างเลือนหาย เหลือเพียงเสียงเรียกชื่อนั้นสะท้อนก้อง และในวินาทีนั้น ฉันแทบยืนไม่ไหวเพราะรู้แล้วว่า เด็กชายคนขายหนังสือพิมพ์ตรงหน้า คือเลือดเนื้อเชื้อไขของฉันเอง หัวใจฉันร่วงลงไปที่ตาตุ่ม ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับอกจนแทบหายใจไม่ออก ภาพรอบตัวพร่ามัว เสียงรถเสียงผู้คน กลับกลายเป็นเพียงเสียงอื้ออึงไกลลิบ ดวงตาของฉันยังไม่อาจละไปจากเด็กชาย เสื้อเชิ้ตสีซีดที่เขาสวม เต็มไปด้วยรอยคราบเหงื่อและฝุ่น รองเท้าเก่าๆสภาพขาด แต่ดวงตาของเขากลับเป็นประกาย ใสสะอาดเกินกว่าที่ควรจะเป็น เขาวิ่งไปหยิบหนังสือพิมพ์อีกกอง ยื่นให้ชายวัยทำงานที่กำลังรีบ พี่ครับหนังสือพิมพ์ครับ เสียงใสๆนั้นแทงเข้าหูฉันอย่างแรง เหมือนคำประกาศความจริง ที่ฉันพยายามหลบหนีมาตลอดหลายปี ฉันก้าวถอยหลัง แผ่นหลังสั่นระริก ฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ความเจ็บจากแผลเล็กๆ นั้น ไม่อาจกลบความเจ็บที่แล่นเข้าหัวใจ ความทรงจำในอดีตผุดขึ้น ใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง น้ำตาที่ไหลพราก เสียงร่ำไห้ในคืนฝนตกหนัก เสียงสัญญาที่ฉันไม่เคยทำได้ตามนั้น อย่าทิ้งลูกไปนะเขาต้องการพ่อ เสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหู ฉันกลับเลือกเดินจากมา ปล่อยให้ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง และวันนี้ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ มองเห็นเด็กคนนั้นเติบโตด้วยความลำบาก เลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ที่ฉันทิ้งไว้โดยไม่เหลียวกลับ ร่างกายฉันสั่นไหว หัวใจถูกบีบรัด เหมือนมีมือมองไม่เห็นมาคล้องคอ ทุกลมหายใจแผ่วเบา เต็มไปด้วยความผิดบาปที่ท่วมท้น เด็กชายเงยหน้าขึ้น แววตาเขาบังเอิญสบกับฉัน เพียงเสี้ยววินาที เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แววตาคู่นั้น สะท้อนภาพฉันเองอย่างชัดเจน ริมฝีปากฉันแห้งผาก เสียงในลำคอติดขัด อยากเอ่ยเรียกชื่อเขา แต่เสียงไม่ยอมออกมา หัวใจฉันกรีดร้อง อยากจะก้าวไปกอดเขา อยากจะสารภาพความจริง อยากบอกว่าลูกพ่อ แต่เท้ากลับหนักราวกับถูกโซ่ตรวนล่ามไว้ ร่างกายไม่ยอมขยับ ดวงตาฉันพร่ามัวด้วยหยดน้ำที่เอ่อคลอ และในวินาทีนั้นเอง เสียงใครอีกคนดังขึ้นใกล้ๆ เสียงหยาบกร้านสั่งให้เด็กรีบทำงานต่อ เด็กชายพยักหน้ารับ แล้วหันหลังวิ่งจากไป หัวใจฉันแตกสลาย เหมือนกระจกที่ร่วงลงกระทบพื้นแข็ง แหลกละเอียดเกินกว่าจะเก็บคืน และฉันได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้น ไร้เรี่ยวแรง มองเงาหลังเล็กๆที่กำลังห่างออกไป พร้อมคำถามที่ก้องอยู่ในใจว่า ฉันจะทำอย่างไรต่อไป ริมถนนยังคงเต็มไปด้วยเสียงจอแจ รถยนต์บีบแตรไล่กันไม่หยุด ฝุ่นควันจากเครื่องยนต์ยังลอยคลุ้งจนแสบจมูก แต่ฉันกลับไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นสิ่งใด มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงและความว่างเปล่าในอก ดวงตาฉันยังจับจ้องไปที่เงาหลังเล็กๆของเด็กชาย เสื้อซีดๆที่ปลิวไปตามแรงลม รองเท้าเก่าๆที่แทบไม่เหลือสภาพ เขาวิ่งไปอย่างคล่องแคล่ว ราวกับความเหนื่อยล้าไม่เคยมีอยู่ ฉันก้าวออกไปหนึ่งก้าว แต่หัวใจกลับหนักอึ้ง ความลังเลกัดกินทุกความกล้า ฉันอยากวิ่งไปหาเขา อยากเอ่ยเรียกชื่อที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำ แต่ริมฝีปากกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกปิดผนึกด้วยโซ่ตรวนแห่งความผิด แสงแดดยามสายแผดเผา เหงื่อไหลซึมไปทั่วแผ่นหลัง ฉันยกมือขึ้นเช็ด แต่มือกลับสั่นเกินกว่าจะควบคุม ภาพในอดีตย้อนกลับมาอย่างชัดเจน วันที่ฉันหันหลังให้ครอบครัว วันที่เสียงร้องไห้ของแม่เด็กชายสะท้อนก้องในใจ ฉันทิ้งพวกเขาไว้ เพราะความกลัวและความเห็นแก่ตัว และวันนี้ ผลลัพธ์ของการหนีนั้นกำลังยืนอยู่ตรงหน้าในร่างของเด็กชายตัวเล็ก ฉันเดินตามเขาไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรบ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น กลัวว่าเขาจะหายไปจากสายตา กลัวว่าเมื่อถึงเวลา ฉันจะไม่มีความกล้าพอที่จะเอ่ยคำใด เด็กชายหยุดที่หัวมุมถนน วางกองหนังสือพิมพ์ลงบนเก้าอี้ไม้ผุพัง เขานั่งลงหอบหายใจแรง เหงื่อไหลลงมาตามขมับ แววตายังคงสดใส แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเกินวัย ฉันซ่อนตัวอยู่ในเงามืด มองดูเขาอย่างเงียบงัน ทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยของเขาทำให้หัวใจฉันบีบคั้นจนแทบระเบิด ทันใดนั้น ชายสูงวัยร่างผอมผิวคล้ำเดินเข้ามา สายตาดุดันกวาดมองไปยังเด็กชาย เสียงแหบห้าวดังขึ้น ขายไม่หมดห้ามกลับบ้าน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆกระแทกลงกลางอกฉัน เด็กชายก้มหน้าพยักเบาๆ ริมฝีปากเม้มแน่นไม่เกื้อนเอ่ยคำใด เพียงแค่ยกกองหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้ววิ่งออกไปท่ามกลางแดดร้อนจัด ฉันกัดฟันแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือจนเลือดซึม ความโกรธพุ่งพล่าน ผสมปนเปกับความรู้สึกผิดที่ท่วมท้น นี่คือสิ่งที่ลูกของฉันต้องเผชิญ นี่คือชีวิตที่ฉันปล่อยให้เขาเผชิญลำพัง ภาพรอยยิ้มเล็กๆของเขา สู้กับแสงแดดและความเหนื่อยล้า ยิ่งทำให้หัวใจฉันแตกสลาย เสียงภายในตะโกนก้อง พอแล้วอย่าปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้อีก แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็พุ่งเข้ามา หากฉันเปิดเผยความจริง หากฉันเดินไปหาเขาแล้วบอกว่าเป็นพ่อ ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปเช่นไร เขาจะยอมรับหรือผลักไสฉันออกไป หัวใจฉันสั่นสะท้าน ก้าวเท้าตามเขาไปอีกครั้ง แต่ยิ่งก้าวความมืดในใจยิ่งหนาแน่น ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เหมือนกำลังเดินเข้าไปในหุบเหว ที่ฉันไม่รู้ว่าจะเจออะไรตรงปลายทาง ฉันเดินตามเงาหลังเล็กๆนั้นไปเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นซีเมนต์ดังแผ่ว แต่กลับสะท้อนชัดเจนในหูฉันทุกย่างก้าว ดวงอาทิตย์ยามสายคล้อยสูง แสงสว่างจ้าแผดเผาจนฉันต้องหยีตา แต่เงาของเด็กชายยังคงเด่นชัด ราวกับเป็นเส้นทางที่บังคับให้ฉันต้องติดตาม กลิ่นน้ำมันเครื่องจากร้านซ่อมรถข้างทาง ผสมปนกับกลิ่นคาวสนิมของท่อระบายน้ำ ลอยอบอวนจนหายใจติดขัด เสียงแม่ค้าเร่ตะโกนขายของ เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กๆที่วิ่งเล่นไกลๆ ทุกอย่างเป็นชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดา แต่สำหรับฉัน กลับกลายเป็นฉากที่โอบล้อมความจริงอันโหดร้าย เด็กชายหยุดหน้าร้านข้าวแกงเล็กๆ เขาวางหนังสือพิมพ์ไว้ข้างตะกร้า ยกมือเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก แล้วควักเหรียญเก่าๆออกจากกระเป๋า เสียงเหรียญกระทบโต๊ะไม้เก่า ดังชัดเจนราวกับฆ้องที่ตีซ้ำในหัวใจฉัน แม่ค้าหันมายิ้มให้ ตักข้าวราดแกงใส่จานเล็ก เด็กชายยกมือไหว้อย่างสุภาพ ก่อนนั่งลงที่มุมร้าน กินช้าๆราวกับกลัวว่าข้าวในจานจะหมดเร็วเกินไป ฉันยืนอยู่ห่างออกไป ซ่อนตัวในมุมที่ไม่มีใครสังเกต แววตาของฉันไม่อาจละไปจากภาพตรงหน้า ทุกคำที่เขาตักเข้าปาก คือการตอกย้ำว่าเขาต้องพึ่งพาตัวเองมาตลอด โดยไม่มีพ่ออย่างฉันอยู่เคียงข้าง มือของฉันสั่นจนควบคุมไม่ได้ เสียงในหัวดังระงม เดินเข้าไปสิพูดออกไปสิบอกเขาเถอะ แต่ขากลับไม่ยอมขยับ ริมฝีปากแข็งทื่อ เสียงติดขัดอยู่ในลำคอ ฉันได้แต่มอง มองจนหัวใจปวดร้าว น้ำตาที่พยายามกักเก็บมานานไหลออกมา ร้อนเผาราวกับเปลวไฟเผาไหม้ ทันใดนั้น เสียงดังแทรกขึ้นจากด้านหลัง เสียงตะโกนดุดันของชายสูงวัยที่ฉันเคยเห็น กินเร็วเข้าเสร็จแล้วรีบไปขายต่ออย่าให้เหลือสักฉบับ เด็กชายสะดุ้ง รีบวางช้อน พยักหน้าเงียบๆแล้วก้มหน้าลง เขาเคี้ยวคำสุดท้ายอย่างรวดเร็ว ก่อนลุกขึ้นหอบกองหนังสือพิมพ์กลับมาไว้ในอ้อมแขน ฉันเห็นมือเล็กๆของเขาแดงช้ำ เส้นเลือดนูนขึ้นจากแรงกดของกระดาษหนา หัวใจฉันบีบรัดแน่นจนแทบขาดอากาศหายใจ ภาพนั้นกัดกินวิญญาณของฉัน ความรู้สึกผิดท่วมท้นจนแทบยืนไม่ไหว ฉันอยากจะตะโกน อยากจะบอกว่าอย่าไปทำแบบนั้นกับลูกฉัน แต่เสียงไม่ยอมหลุดออกมา เด็กชายหันมาทางฉันเพียงเสี้ยววินาที แววตาของเขาเจอกับสายตาฉันอีกครั้ง ดวงตานั้น ดวงตาที่เหมือนฉันราวกับกระจกสะท้อน ฉันรู้สึกได้ทันทีว่าเลือดในกายเดียวกันกำลังเชื่อมโยงกันอยู่ แต่ก่อนที่ฉันจะได้เอ่ยอะไร ชายสูงวัยกลับคว้าแขนเด็กชาย ลากออกไปยังถนนที่เต็มไปด้วยรถรา เสียงกองหนังสือพิมพ์กระแทกพื้น กระดาษปลิวว่อนกลางลม และในวินาทีนั้นเอง หัวใจฉันก็แทบหยุดเต้น ฉันพุ่งตัวไปข้างหน้า ความกลัวและความโกรธประดังประเดเข้ามาพร้อมกัน ภาพตรงหน้าเบลอไปด้วยน้ำตา แต่เสียงในใจฉันกลับชัดเจนที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยลูกไปอีกแล้ว ฉันวิ่งฝ่าฝูงชนออกไป เสียงแตรรถดังสนั่น คนรอบข้างหันมามองด้วยความตกใจ แต่ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สายตาของฉันจ้องไปยังเด็กชาย ที่ถูกมือหยาบกร้านของชายสูงวัยกระชากลากถู หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เหงื่อไหลชุ่มแผ่นหลัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม ฉันรู้สึกเหมือนมีไฟลุกโชนในอก ไฟที่ก่อขึ้นจากความโกรธ และความผิดบาปที่สะสมมานานเกินไป ปล่อยเขา เสียงฉันดังออกมาโดยไม่รู้ตัว ผู้คนรอบข้างหยุดเดิน หันมามองด้วยความประหลาดใจ ชายสูงวัยชะงักหันมามองฉันด้วยแววตาดุดัน ดวงตาคมเข้มที่เต็มไปด้วยความแข็งกระด้าง เหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกขัดจังหวะ เด็กชายเบิกตากว้าง เขาสบตาฉันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะก้มหน้าลงเหมือนไม่กล้าขัดขืน มือเล็กๆยังกำหนังสือพิมพ์ไว้แน่น แม้จะสั่นระริกเพราะแรงบีบของชายสูงวัย ฉันก้าวเข้าไปใกล้ ทุกก้าวหนักแน่นเหมือนหินตกกระแทกพื้น กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงเครียด เสียงหัวใจดังก้องในหู จนฉันแทบไม่ได้ยินเสียงใครอีก ฉันบอกให้ปล่อยเขา น้ำเสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ชายสูงวัยแค่นหัวเราะ แกเป็นใครอย่ามายุ่งกับเด็กของฉัน คำว่าเด็กของฉัน กระแทกเข้ามาเหมือนมีดคม ฉันกัดฟันจนกรามสั่น เลือดสูบฉีดพลุ่งพล่านไปทั่วร่าง เสียงในหัวตะโกนก้อง เขาไม่ใช่เด็กของแก เขาคือลูกของฉัน ริมฝีปากฉันสั่นระริก คำที่พยายามกดเก็บไว้หลายปี กำลังจะทะลักออกมา แต่หัวใจกลับตีรวน เหมือนมีโซ่ตรวนพันธนาการไม่ให้หลุดพ้น ชายสูงวัยกระชากแขนเด็กแรงขึ้น เด็กชายสะดุ้งตัวโยนไปข้างหน้า เสียงร้องเบาๆของเขา แทงทะลุหัวใจฉันยิ่งกว่ามีดนับพันเล่ม ฉันทนไม่ได้อีกต่อไป ฉันคว้าแขนเด็กชายไว้ทันที แรงปะทะทำให้กองหนังสือพิมพ์หล่นกระจายเต็มพื้น กระดาษปลิวว่อนกลางถนน ผู้คนรอบข้างเริ่มแตกตื่น เสียงซุบซิบดังระงม สายตาของเด็กชายมองมาที่ฉันอีกครั้ง แววตาสั่นไหว เหมือนมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้เอ่ย เหมือนเขารู้สึกถึงบางสิ่งลึกๆ บางสิ่งที่เชื่อมโยงเราโดยไม่ต้องใช้คำพูด ชายสูงวัยโกรธจัด เขาตวัดสายตาคมกริบมาที่ฉัน เสียงห้าวต่ำลอดไรฟัน อย่ายุ่งไม่งั้นแกจะเสียใจ ฉันยืนตะลึงชั่วขณะ ลมหายใจร้อนเผา เส้นเลือดปูดขึ้นตามขมับ ความโกรธและความเจ็บปวดประดังกันเข้ามา แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือความจริงที่ฉันไม่อาจซ่อนต่อไปได้อีก ริมฝีปากฉันเปิดออก เสียงสั่นเครือหลุดออกมา เขาไม่ใช่ของแก ฉันหยุดหายใจชั่วขณะ สายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่น แล้วพูดต่อออกมาด้วยเสียงดังชัดเจน เขาคือลูกชายของฉัน เสียงนั้นดังก้องท่ามกลางผู้คน เหมือนฟ้าผ่ากลางใจทุกคนที่ได้ยิน เด็กชายชะงัก ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอ ชายสูงวัยหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะแค่นหัวเราะเย็นเยียบ แกเพิ่งจะนึกได้หรือไงว่ามีลูก เสียงนั้นเต็มไปด้วยการเย้ยหยัน แต่ภายในห้วงวินาทีนั้น ฉันไม่สนใจคำพูดใดๆอีกแล้ว สิ่งเดียวที่ฉันเห็น คือดวงตาของเด็กชายที่สั่นสะท้าน เต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น และในหัวใจฉัน ฉันรู้แล้วว่าไม่มีวันหันหลังกลับได้อีก ผู้คนที่ยืนรายรอบต่างหยุดนิ่ง เสียงรถที่แล่นผ่านไปมาดูเหมือนจะเงียบลง เหลือเพียงบรรยากาศกดดันหนักหน่วง ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันชายสูงวัยและเด็กชายตัวเล็ก ความจริงที่ฉันเพิ่งตะโกนออกมา เหมือนก้อนหินมือหมาที่โยนลงสู่สนาม ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่ไม่มีใครหยุดได้ เด็กชายยืนนิ่ง มือเล็กยังคงกำกองหนังสือพิมพ์ที่กระจัดกระจาย ดวงตาสั่นไหวน้ำตาเอ่อคลอ เขามองฉันสลับกับชายสูงวัย เหมือนกำลังสับสนว่าใครคือความจริง และใครคือเงามืดที่ปิดบังบางสิ่งเอาไว้ ชายสูงวัยหัวเราะเย็นชา แววตาเต็มไปด้วยการเย้ยหยันและโกรธแค้น ลูกชายของแกอย่างนั้นหรือ เสียงของเขาเต็มไปด้วยแรงสะท้อน แกมันก็แค่คนขี้ขลาดที่ทิ้งผู้หญิงกับเด็กน้อยไปอย่างไม่เหลียวหลัง คำพูดนั้นทิ่มแทงเข้ากลางใจฉัน ทุกถ้อยคำเหมือนคมมีด ความทรงจำเก่าไหลกลับมาเป็นสายเลือด คืนฝนตกที่ฉันทิ้งครอบครัว เสียงร้องไห้ของแม่เด็กชายที่ยังติดอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ว่ามันคือความจริงที่โหดร้าย และไม่มีคำแก้ตัวใด ๆ ที่เพียงพอ ฉันเม้มปากแน่น เสียงในลำคอสั่น แต่ดวงตาไม่ยอมละไปจากเด็กชายแม้แต่วินาทีเดียว ใช่ ฉันทิ้งไปฉันมันขี้ขลาด น้ำเสียงของฉันแผ่วเบาแต่หนักแน่น แต่เขายังคงเป็นลูกของฉัน เลือดของฉันไหลเวียนอยู่ในร่างของเขา เด็กชายตัวสั่น มือเล็กเริ่มคลายจากกองกระดาษ ใบหน้าเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าเอ่ยออกมา น้ำตาเม็ดเล็กไหลลงมาตามแก้ม แต่เขาไม่ร้องไม่พูด มีเพียงดวงตาที่สั่นสะท้าน ราวกับกำลังรอคำตอบจากโชคชะตา ชายสูงวัยก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นบุหรี่เก่าๆ และกลิ่นเหงื่อกรุ่นแรงตลบ เขาจ้องฉันเขม็ง แกไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นเขาอยู่กับฉันมาตลอด เสียงต่ำกระแทกพื้นเหมือนสายฟ้า ฉันกำหมัดแน่น ความโกรธพุ่งพล่าน อยู่กับแกหรือ แล้วแกให้เขาได้อะไรนอกจากการกดขี่ เสียงฉันดังชัดจนผู้คนรอบข้างสะดุ้ง เขาเป็นแค่เด็กแต่ต้องแบกหนังสือพิมพ์ทั้งกองต้องทนต่อคำสั่งและแรงมือของแก ชายสูงวัยกัดฟัน เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆ อย่างน้อยฉันก็เลี้ยงดูเขา เสียงนั้นเต็มไปด้วยแรงสะท้อนของอดีตที่ขมขื่น แกต่างหากที่หายไปอย่างหมาเนรคุณปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นตายทั้งน้ำตา ประโยคสุดท้ายนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ลมหายใจขาดห้วง โลกทั้งใบหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ว่าอะไรนะ เสียงฉันสั่นจนแทบไม่เป็นคำพูด ชายสูงวัยแค่นหัวเราะ แกไม่รู้หรือ ผู้หญิงที่แกทิ้งไว้ เธอตายแล้วตายไปพร้อมกับความผิดหวังที่แกสร้าง ราวกับสายฟ้าฟาดกลางใจ ดวงตาฉันพร่ามัวทันที ความรู้สึกผิดท่วมท้นยิ่งกว่าเดิม เข่าฉันอ่อนแรงจนแทบทรุดลงกับพื้น เด็กชายเงยหน้าขึ้น สีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน เขามองฉันมองชายสูงวัย ริมฝีปากเล็กๆ ขยับ เสียงสั่นเครือดังออกมาเบาๆ พ่อจริงหรือ คำถามนั้นแทงทะลุหัวใจฉันยิ่งกว่ามีดเล่มใด มันเป็นทั้งความหวังและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน ฉันอยากตอบอยากก้าวไปกอดเขา แต่ร่างกายกลับสั่นเทา ทุกคำที่อยากพูดติดอยู่ที่ลำคอ รอบกายเต็มไปด้วยผู้คนที่จับจ้อง บรรยากาศกดดันเหมือนมีมือมืดบีบคอ ความจริงเริ่มถูกเปิดเผยทีละชั้น แต่ในเงามืดนั้น ฉันรู้สึกได้ว่ายังมีความลับอีกมาก ที่กำลังรอจะระเบิดออกมา เด็กชายยืนนิ่ง สายตายังคงสั่นไหว ริมฝีปากเล็กๆเอ่ยออกมาอีกครั้ง พ่อบอกความจริงให้ผมฟังเถอะ ฉันก้าวเข้าไป หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด หยดน้ำตาเอ่อคลอจนโลกพร่ามัว แต่เสียงในใจตะโกนก้อง ว่าฉันไม่อาจหนีอีกต่อไป ใช่พ่อคือพ่อของลูก เสียงสั่นเครือหลุดออกมา พ่อเคยทิ้งพ่อเคยทำผิด แต่เลือดของพ่อไหลเวียนอยู่ในตัวลูก พ่อขอเพียงโอกาสได้แก้ไข เด็กชายสะอื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เขากลับก้าวเข้ามาใกล้ แววตาสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดและโหยหา มือเล็กเอื้อมมาจับชายเสื้อฉันไว้แน่น เหมือนกลัวว่าฉันจะหายไปอีก พ่ออย่าทิ้งผมอีกนะ เสียงเล็กๆ นั้น เหมือนเสียงสวดที่แทงทะลุหัวใจฉัน ฉันทรุดเข่าลง โอบกอดร่างเล็กๆนั้นเข้ามาในอ้อมแขน น้ำตาหลั่งไหลไม่ขาดสาย หัวใจฉันแตกสลายและประกอบขึ้นใหม่ในเวลาเดียวกัน ชายสูงวัยยืนนิ่ง แววตาแข็งกระด้างอ่อนลงชั่วครู่ เขาถอนหายใจยาว ถ้าแกจะรับผิดชอบจริงๆ ก็อย่าทำให้เด็กต้องเจ็บอีก แล้วเขาหันหลังเดินจากไป ปล่อยทุกสิ่งไว้กับฉันและเด็กชาย เสียงรอบข้างเริ่มกลับมา เสียงรถที่แล่นผ่าน เสียงผู้คนเดินพลุกพล่าน แต่สำหรับฉันทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่ง ฉันก้มลงสบตาลูกชาย น้ำตายังคงคลอเบ้า แต่ในแววตานั้น มีแสงแห่งความหวังส่องประกาย ฉันกระซิบเบาๆ พ่อสัญญาครั้งนี้พ่อจะไม่หายไปอีก และในอ้อมกอดเล็กๆ นั้น ฉันรู้ว่าเรื่องราวของเรา ไม่ได้จบลงด้วยความสูญเสีย แต่เริ่มต้นใหม่ด้วยความรักที่แท้จริง